สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านสวนพาลุยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกน้ำนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีพริกขั่วนะครับ หอมแดงต้นหอมผักชีมะกอกผงชูรส เกลือ แล้วก็ปลาที่เราไปหาได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ครับถ้วยที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาแกะเอาเนื้อปลานะครับเราจะเอาเฉพาะเนื้อปลานะครับ ส่วนกระดูกก็เราก็ออกนะครับเราจะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ เป็นปลาธรรมชาติครับ นี่ไงทุกคน ตาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อ ตอนนี้เราก็แกะปลาเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่ ส่วนประกอบแล้วนะครับส่วนประกอบอื่น ขั้นต้นเราก็ใส่มะกอกลงไปเลยนะครับ แกะเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ต่อไปก็เกลือนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พริกขั่วนะครับ พริกเม็ดขั่วให้กรอบเลยครับ นี่ คนไหนที่ชอบกินเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับ ผงชูรสนะครับทุกคน นิดหน่อยก็พอนะครับ ต่อไปก็ หอมแดง ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แท่งต่อไปก็ เราจะเอาน้ำที่ต้มไว้มาใส่นะครับ ต่อไปเราก็จะเอา น้ำมาใส่ครับน้ำที่ต้มไว้นะครับ นี่ครับต่อไปเราก็จะมาทำการ ชิมว่าขาดอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับน้ำพริกน้ำนะครับ ใส่ปลางั้นเดี๋ยวเราชิมดูนะครับ เดี๋ยวขาดเกลือนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็คนคนคนเลยนะครับ รสชาติได้ที่แล้วนะครับ มาต่อไปเราก็มาปิดคลิปกัน น้ำพริกน้ำนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครัวบ้านสวนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป